อืม ยังพอมีเวลาก่อนที่เขาจะมา งั้นก็ <laughs> นี่มันก็ผ่านมาแล้วนะ ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มแต่งหญิงเนี่ย พักหลังๆ ฉันรู้สึกว่าการแต่งหญิงของฉัน มันก็ดูน่ารักขึ้นเยอะแล้วเหมือนกัน ก็เลยอยากรู้จากคนอื่นเหมือนกันว่าเขาจะคิดยังไง ในโซเชียลก็มีคนโพสต์เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ ถ้าจะเอารูปลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถึงจะยังไงอยู่ก็เถอะ แต่ฉันก็ยังอยากให้มีคนได้เห็นเหมือนกันนะ
เออ อ๋อใช่ เขาเคยบอกไว้นี่ว่าระบบกิ่งเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะ
ประตูบ้านไม่ได้ล็อกนะ
ฉันขอเข้าไปแล้วนะ
ฮะ บ้าน่าเจ้าหมอนั่นมาแล้วเหรอ เจ้านั่นคงคิดว่าฉันบ้าแน่ๆที่ใส่ชุดผู้หญิงแบบนี้ ฮะ ชิปแล้วไง ฉันต้องหาทางให้เจ้าหมอนั่นออกไปก่อน
นายมีงานอดิเรกใหม่เป็นการแต่งตัวแบบนี้เหรอเนี่ย นายดูแปลกๆไปนะ
ไม่เอา ฉันไม่อยากให้เขาเกลียดฉันเลย ฉันต้องหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปก่อน หนูเป็นน้องสาวของเขาค่ะ น้องสาวของพี่ชาย แม่งเอ้ย นี่มันโง่มากๆเลย หวังว่ามันจะได้ผลนะ
เมื่อผมเข้าไปในห้องของเพื่อนสมัยเด็ก
เอ๊ะ
ได้พบความจริงที่ว่าเพื่อนของผมมันชอบแต่งหญิงนี่วะ ผมทำเป็นว่าผมไม่เห็นมัน แต่ที่จริงแล้วตัวรู้ทุกอย่างเลยเฟ้ย
น่ะน้องสาว ใช่แล้ว หนูคือน้องสาวของพี่ชาย
โอเค เธอคือน้องสาวของเขาสินะ ว้าว ใครจะคิดหรอว่าเพื่อนสมัยเด็กของตัวเองจะมีน้องสาวที่น่ารักขนาดนี้นะ
เอ๊ะ หนูไม่ได้น่ารักขนาดนั้นซะหน่อยนะ
เอ็งจะเขินทำบ้าเลยฟะกูแค่ชมเป็นมารยาทโว้ย
เวลาที่ได้คุยกับโอนี่จัง หนูรู้สึกผ่อนคลายมากเลย แล้วนี่จังมีแฟนสาวหรือยังนะ
ไอ้บ้าเอ้ย แกพยายามอ่อยฉันเพราะคิดว่าฉันไม่รู้จริงดิ
ยินดีต้อนรับค่ะพี่ชาย
โอ้ วันนี้เป็นคุณน้องสาวแฮะ บางครั้งไอ้เจ้าเพื่อนบ้านี่ก็จะแต่งตัวเป็นน้องสาวเวลาที่ผมไปหานะ
เฮ้ ค่ะ คือว่าหนูเพิ่งซื้อเสื้อผ้ามาใหม่นะ นี่จังคิดว่าเป็นยังไงบ้างหรอ
แล้วก็ชอบที่จะส่งสายตาที่เหมือนกับลูกหมาตัวน้อยเวลาที่อยากได้ความคิดเห็นเรื่องเสื้อผ้านี่แกเป็นตัวผู้นะเฟ้ย
ดูเหมือนช่วงนี้น่าจะดูแลน้องสาวของฉันอย่างดีเลยใช่ไหมะขอบคุณนะ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเพราะมันก็คือแกคนเดียวยังไงล่ะโว้ย
แต่อยากให้รู้ไว้นะ น้องสาวของฉันไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ชายเลย เพราะงั้นก็อย่าตั้งความหวังไว้สูง หากนายมีเจตนาแอบแฝงนะ โอเค
โอเคกับผีนะสิให้ตายสิที่แกคิดได้ยังไงเนี่ยถึงพูดแบบนั้นออกมานะ ฉันทะเลาะกับเพื่อนสนิทมา
ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าทำตามอำเภอใจแบบนี้
ก็ไม่ใช่เรื่องที่แกต้องมาเดือดร้อนนี่แล้วยังไงล่ะหลังจากนั้นน้องสาวของไอ้เพื่อนบ้านนี่ขโมยฉันไปหา
พี่เขาเสียใจนะคะ ที่นี่ซังจะไม่มาที่นี่อีกเลย พี่ชายเขาฝากมาขอโทษนะคะ ที่อาจจะพูดแรงไปหน่อย
ทีแรกฉันก็ตั้งใจจะมาขอโทษนายอยู่หรอกนะแต่กลับ วันวาเลนไทน์ ปีนี้ก็ไม่ได้ช็อกโกแลตเลยแฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าชิวไว้หน่อยหน้า
พูดเสมือนตัวเองเพิ่งจะได้ช็อกโกแลตมาอย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ปีนี้มันไม่เหมือนทุกปีนี่นะ
หาเอาจริงดิ
นี่ค่ะโอนี่ซัง ให้สนับที่ชอบมาเล่นด้วยกันเสมอนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะไอตัวผู้นั่นให้ช็อกโกแลตตูเหรอซะใกล้วัน White Day แล้วแฮะ น่าจะต้องหาของตอบแทนสักหน่อยน้องสาวเองน่ะชอบขนมแบบไหนเหรอ
ฮะ ก็เหมือนเดิมแหละ เซมเป้ขนมอบอะไรประมาณนั้นน่ะอะไม่ใช่นะช่วงนี้เธอพูดว่าชอบของหวานอะไรมั้งนะ
งั้นเหรอเอ๊ะงั้นสินะ อ๋อ โอ้
โอเน่จัง โทษทีน้องสาวแอบส่งไปตอนไหนก็ไม่รู้น่ะ
ไอ้บ้านั่นเริ่มทำอะไรแปลกๆอีกแล้วสินะ เอ้ยฝากบอกน้องสาวด้วยว่าใส่แล้วน่ารักดี
เฮ้ งั้นส่งเพิ่มอีกสักรูปละกัน
นี่ผู้หญิงในสเปคของนายเป็นแบบไหนเหรอ สเปคงั้นเหรอ ฉันชอบคนที่ตัวเตี้ยๆมากกว่านะ แบบว่ามันทำให้อยากปกป้องดีนะ ฉันว่าผมยาวมันก็ดูน่าดึงดูดดีนะ
หืม
ฉันว่าถ้าเกิดมีก้นใหญ่ๆแล้วก็น่าจะดูดีนะ หรอ แล้วหน้าอกล่ะก็ต้องชอบแบบใหญ่ๆแน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
มีตาสีฟ้าแล้วก็ผมสีบรอนซ์อายุก็ประมาณพี่สาวที่โตกว่าสัก5 ปี
ฮะ
คือตอนนี้ฉันกำลังติดมังงะเรื่องหนึ่งอยู่นะพอดีมีผู้หญิงแบบนั้นโผล่ออกมาในเรื่องด้วยละ สุดท้ายก็เรื่องมังงะนี่หว่า
คือคนที่ดูคลิปเก่าก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าแบบคลิปเก่าผมตอนท้ายคลิปบอกว่าจบไปแล้วอ่ะแต่จริงๆผมเพิ่งมาเห็นนะครับว่ามันมีตอนอีกตอนนึงอยู่คือมันเป็นตอนแรกๆนั่นแหละครับแล้วก็ไอตอนสุดท้ายคือหลังบ้านเพิ่งมาบอกผมอ่ะผมก็เลยแบบ <laughs> ทำคลิปใหม่เลย